ปรากฏกับตา ปาฏิหาริย์ปู่ย่าพญานาค สถิตในนาคบ่วงบาศ เฟี้ยวฟ้าว สุดสวิงริงโก้ เป็นดาราที่มีความศรัทธา ความเชื่อ ต่อองค์พญานาคมาตลอดสำหรับเฟี้ยวฟ้าว สุดสวิงริงโก้ ล่าสุดเธอก็โพสต์คลิปคลิปหนึ่ง ซึ่งมีแสงออกมา พร้อมแคปชั่นว่า เบอร์ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เบอร์ในจิตของอินแล้ว เมื่อกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อ ขออัญเชิญพญานาค สถิตในนาคบ่วงบาศ ข้าพเจ้า น้อมจิตศรัทธาอย่างเปี่ยมล้นใต้ต้นศรีมหาโพธิ์พุทธคยาประเทศอินเดีย แสงธรรมได้ส่องแสงอยู่เหนือหัวของข้าพเจ้า ขอธรรมจักรนี้เคลื่อนไหวเดินหน้า เปิดบารมี เปิดแสงธรรม ด้วยจิตที่เลื่อมใส ต่อจากนี้สิ่งที่ลูกหลานพญานาคทุกๆตระกูล จะมีปู่ย่าพญานาค ติดตัวอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ ท่านชื่อเบอร์นาคบ่วงบาทกวักทรัพย์รุ่นธรรมจักรพญานาคสี่ตระกูล นั้นเป็นของจริง และของแท้โบราณสืบทอดกันมา หลายช่วงอายุมนุษย์ จงไปสู่ เบอร์หนอเนื้อพญานาคเบอร์ผู้ที่ได้เคยครอบครองตั้งแต่อดีตชาติจวบถึงปัจจุบันชาติ เทอด จากนั้นแฟนคลับแห่มาคอมเมนต์สาธุกันเพียบ